กันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักเคารพธงชาติกันครู่เดียวค่ะคุณผู้ชม
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ได้เวลา เจ็ดวัน เจ็ดอย่างที่หลายคนรออยู่แล้วนะคุณผู้ชมหัวขโมยคนนี้ต้องบอกว่าแสบจริงๆไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์แล้ว